ทำไมฮะ
นกเอี้ยงตัวนี้ประหนึ่งว่าเป็นหน่วยจู่โจมทางอากาศนี่ผู้หญิงเสื้อชมพูที่เอาไม้กวาดเกี่ยวๆนั่นเจ้าของบ้านนะ
แล้วยังไงอ่ะ
เห็นแคปชั่นไหมบ้านกูแต่กูเข้าบ้านไม่ได้เนี่ย คือเดินเข้าไปใกล้บ้านปุ๊บมันไล่จิกไล่ตีคือไม่ยอมให้เข้าบ้าน
อ๋อเหรอ
ซึ่งถามว่านี่เป็นนกเอี้ยงที่เขาเลี้ยงไว้ไหมไม่ใช่ คือเธอจะกลับบ้านหลังเนี้ยอาทิตย์หนึ่ง2
ครับ
ถึง 3 ครั้ง และเจ้าเอี้ยงเนี่ยมันเพิ่งมาอยู่บ้านหลังเนี้ยคือบินมาเกาะเขาอยู่อ่ะ
อ๋อ
ได้1 อาทิตย์ แต่มันหวงถิ่นจนเจ้าของบ้านบอกว่าแล้วฉันจะเข้าบ้านยังไง คือทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะทำทุกวิถีทางเอาข้าวมาให้กินแล้วนะพี่อุ๋ยถามว่ากินข้าวไหมกินแล้วให้เข้าบ้านไหมไม่ให้
สงสัยมาทำรังอยู่แถวหน้าบ้านนั่นแหละ
แล้วเป็นแค่เธอคนเดียวนะคนอื่นเข้าได้แต่เข้าไม่ได้
เดี๋ยวลากันด้วยภาพนี้นะฮะ
ค่ะ
พบกันพรุ่งนี้1 ทุ่มครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปเดี๋ยวนี้เลย อย่ามาอ้าปากนะหนูโอ๊ย